Good morning ค่ะทุกคนอรุณสวัสดิ์ค่ะทุกท่านค่ะ พี่น้องยามมื้อเช้าเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่งพี่น้องค่ะ ที่เดียวเห็นนั่นก็สิเป็นสถานีรถไฟ หัวลำโพงพี่น้อง แล้วก็พูนก็สิเห็นตึกใบยกน้ำพี่น้องค่ะ แล้วก็มาทางพี่พี่น้องค่ะทางพี่ก็สิเป็นอันตึกมหานครพี่น้องค่ะ อู้ตั้งตะง่าสูงๆงามๆนี่พี่น้อง แล้วก็นี่ก็สิเห็นคลองคลองน้ำพี่น้องแต่สาวบนบ่ฮู้เนาะว่าคลองหยัง แม่นแม่นคลองเตยบ่เนาะพี่น้องค่ะ อู้ยามมื้อเช้าหลวงพ่อเพิ่นก็สิมาย่างบิณฑบาตพี่น้องค่ะ ถ้าเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยเนาะพี่น้องค่ะ อัน น่าจะเป็นคลองเตยบ่พี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวสาวบนไป มาหาก็มาฮอดบ่ได้เบิ่งข้อมูลหยังเทื่อพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยเด้อถ้าว่าถ้าเว้าชื่อผิดของน้ำผิดเนาะพี่น้องค่ะ อันอยากเก็บบรรยากาศยามมื้อเช้าให้พี่น้องเบิ่งนำพี่น้องค่ะ เพราะว่า เดี๋ยว อ่าแต่งตัวแล้วก็สิไปย่างไปขึ้น รถไฟอยู่หม้องสถานีรถไฟหัวลำโพงพี่น้องค่ะ เพราะว่า พระเอกเพิ่นจองที่โรงแรมใกล้ๆเลยเนาะจะได้ย่างไปกันได้พี่น้องจอดรถไว้โรงแรมกันนี่มาฮอดเมื่อวานนี้แล้วแล้วก็สิได้เนี่ยแต่งตัวแล้วกินกาแฟกินอาหารเช้าแล้วแล้วก็สิย่างไปขึ้นนั่น รถไฟอยู่อั่นนี่แหละรถไฟไอน้ำอยู่หัวลำโพงพี่น้องค่ะที่เราเหลียวเห็นเนาะอยากเก็บบรรยากาศนิดๆหน่อยๆ ให้พี่น้องเบิ่ง ไปกินกาแฟยามมื้อเช้าพี่น้องค่ะเดี๋ยวกินกาแฟแล้วสะบนก็สิกินแฮมชีสคุณพ่อบ้านเพิ่นย่างไปซื้อแฮมชีสมาให้ลูกเมียพี่น้องค่ะ
Yeah.
กินแล้วแล้วก็สิฟ้าวแต่งตัวพี่น้องค่ะพระเอกยังยำเมียอยู่แต่งหน้าเด้อที่รักเพิ่นว่า <laughs> อยากให้เมียถ่ายรูปแล้วก็สิเออเป็นตาเบิ่งแหน่ซั่นนะพี่น้องค่ะมากินกาแฟกันเด้อพี่น้องค่ะ อืม คลองน้ำพี่น้องค่ะ น้ำกับ ถือว่าใสอ่ะพี่น้องค่ะ
Chris, you're not using two hands.
เนาะ น้ำก็ได้ถือว่าโอเคอะน้ำแบบสี สีคือคล้ายๆน้ำสร้างสมัยสะบนเป็นยังน้อยพ่อแม่พาไปไร่ไปนาก็สิตักน้ำสร้างมาใส่อยู่เถียงนาก็สีประมาณนี้ล่ะพี่น้องค่ะ
Don't care.
บ่แม่นแบบใสแบบจิ๊บปานแก้วปานเหลียวทะลุแก้วเนาะบ่แม่น อันที่เราเหลียวที่เราตักใส่แก้วเลยใส่บ่แม่นแบบใสแบบสีนั้นใสคือสีน้ำมะพร้าวเออ sorry บ่แม่นบ่แม่นพี่น้องคะขอโทษขอหลาย อันเว้าผิดฟ้าวหลายก็เดะ ใสคืออันสีน้ำสร้างบ้านเฮานะพี่น้องคะ สาวบนต้องขอโทษขออภัยเนาะคลิปนี้เป็นอรุณสวัสดิ์ morning ก็สิ ฟ้าวๆในจักหน่อยพี่น้องค่ะเพราะว่า เดี๋ยวสิรีบแต่งตัวไปขึ้นรถไฟพี่น้องคะเดี๋ยวสิบ่ทันขบวนรถไฟนำหมู่เพิ่นเนาะพี่น้องคะเอาละพี่น้องคะ งามบ่พี่น้อง โอ้ งามเนาะพี่น้องป๊าดติโตบรรยากาศงามต้นไม้เพิ่นน่ะเพิ่นปลูกไว้งามงามพี่น้องเอ้ย เอาละพี่น้องคะ งามคัก อ่ะคลิปนี้จะมีกันเด้อพี่น้องค่ะมาทักทายอรุณสวัสดิ์ morning กันสั้นๆเนาะ เดี๋ยวสบนที่ฟ้าแต่งตัวพี่น้องค่ะ สำนีกันเด้อพี่น้องทุกท่านไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านสบายดีพี่น้องบ๊ายบายกาย บาย